สวัสดีค่ะทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยทักทายกันเข้ามาหน่อยนะคะ โอเค สองพันหกร้อย คนมาแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะได้ยินชัดเจนใช่ไหมคะวันนี้เรามีสี่ข้อนะคะ สี่ข้อ สาวสายฝอสี่ประเภทนะคะ ที่ เสี่ยงต่อการโดนหลอกง่ายมากนะคะวันนี้เราเอามาจากเรื่องจริงนะคะที่สาวๆมาปรึกษานะคะแล้วก็มา ขอคำแนะนำแล้วก็โดนหลอกกันมาแล้วโดนเทกันมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสี่ข้อนี้ให้สาวๆนะคะถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นในหนึ่งในสี่ข้อนี้นะคะคุณก็มีสิทธิ์นะคะเสี่ยง ในการ โดนหลอกง่ายๆนะคะยังไม่ทันต่อโลกนะคะเราจะเป็นเหยื่อของคนที่นะคะมาหาผลประโยชน์จาก ความรักจากคนที่หาความรักโอเค สาวสายฝอสี่ประเภทพร้อมไหมคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือสาวสาวที่นะคะ ขาดแคลนความรักอย่างหนัก <laughs> โอเคทำไมเราถึงพูดว่าขาดแคลนความรักอย่างหนักคนที่ขาดแคลนความรักหลายๆคนนะคะเข้ามาหาเราแล้วบอกว่า ชีวิตนะคะผ่านมาเลิกกับสามีมาโอ้เป็นยี่สิบปีบางคนสิบกว่าปีห้าปีนะคะเลี้ยงลูกมาคนเดียว ตั้งหน้าตั้งตาทำงานค่ะตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวแล้วก็ไม่เคยมองหา ความรักไม่คิดว่า เราจะอยากจะมีความรักแล้วในชีวิตนี้นะคะก็ทำงานทำงานทำงานค่ะทำแต่งานนะคะ แล้ว อยู่มาวันหนึ่งเมื่อมันเวลามันล่วงผ่านไปนะคะก็เพิ่งมา ลูกก็โตแล้วโอเคทำงานลูกเรียนจบไปทำงานมีชีวิตของตัวเองตอนนี้เราอยู่คนเดียวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย พอนอนกลางคืนทำไมมัน ทำไมฉันทำอะไรอยู่ทำไมฉันเพิ่งตื่นฉันฉันเหงาจังเลยอะเหงาอะ ยี่สิบปีสิบกว่าปีไม่เคยมีความรัก ลืมลืมความรักไปเลยคิดว่าตัวเองจะไม่มีแล้วตลอดชีวิตแต่วันหนึ่งนะคะวันหนึ่งพอลูกออกจากอกไปนะคะภาระอะไรไม่มีแล้วหรือว่าตอนนี้เราอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันว้าเหวมันเหวว้ามันว้าเหวมันรู้สึกมันโหยหามันรู้สึกมันอ้างว้างนะคะอยู่คนเดียวนอนคนเดียวก็ คิดไปเรื่อยค่ะทีนี้ก็อยากจะมีใครสักคนพออยากจะมีใครสักคนก็นี่แหละค่ะบางคนเข็ดจากผู้ชายไทยก็หันมาหามาเดินสายฝอแต่ทีนี้รันจะบอกว่าคนที่โหยหาความรักจะโดนหลอกง่ายมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรานะคะจะไปเจอเห็นไหมคนขาดความรักจะดึงดูดอะไรคะจะดึงดูด คนที่เข้ามาหลอกค่ะ คนที่ไม่มีความรักคนที่นะคะไม่ได้เข้ามาหาความรักเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณขาดความรักเนี่ยเวลาใครมาพูดดีหน่อยเขามาพูดหวานคำหวานมาพูดเหมือนเขา take care ดูแลเอาใจใส่เราในทุกเรื่องถามวันนี้เรากินข้าวหรือยังเรากินข้าวกับอะไรวันนี้เรา ไปทำงานเรา ทุกทุกอย่างโอเคไหมปลอดภัยไหมเวลาเราไม่สบายก็ถามโน่นถามนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหเราไม่เคยเจอใครที่มันมาเอาใจใส่เราขนาดนี้เลยอะแล้วสรุปแล้วนะคะคนที่คุณเจอมันก็เป็นพวกที่หลอกลวงคนที่มาหาผลประโยชน์จากคุณหรือที่เราเรียกว่าพวกสแกมเมอร์นั่นเองหรือว่าพวกที่มาหา holiday girlfriend หมายถึงมาเที่ยวแล้วก็มาหานอนกับคนนั้นคนนี้ฟรีๆแต่หวาน หวานคำหวานแล้วก็ทำให้เราเชื่อนี่แหละค่ะคนที่ขาดแคลนความรักและโหยหาความรักจะโดนหลอกง่ายมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณต้องมีสตินะคะเขาพูดอะไรอย่าไปเชื่อทั้งหมดบางคนนะคะ เจอวันแรกสองวันเขาบอกรักแล้วเขาพูดดีอย่างง้นอย่างนี้เราก็คิดว่าโอ๊ยฉันเจอแล้วรักแท้คิดว่า เขาคือทุกอย่างของเราและเขาคือโลกทั้งใบของฉันแล้วอะนะคะถ้าคุณเป็นแบบนี้นะคะ มีสิทธิ์โดนหลอกโดนเทง่ายมากๆเพราะ ถ้าคุณนึกถึงความเป็นจริงนะคะว่าแค่วันเดียวสองวันมันจะตกหลุมรักกันขนาดนั้นได้เหรอใช่ไหมคะลองคิดดูเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อที่เขาพูดทั้งหมดนะคะอย่าเชื่อเพราะหลายๆคนเป็นแบบนี้เชื่อแล้วก็ผลสุดท้ายจริงๆฝรั่งอาจจะมาทักเฉยๆอาจจะมาคุยเฉยๆบางทีตอบอะไรก็เพื่อมารยาทไม่ได้จริงใจคุณเลยแต่คุณ คิดอยู่ข้างเดียวให้ใจเข้าไปหมดแล้ว สรุปแล้วก็โดนเขาหลอกบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาหลอกด้วยซ้ำเขาแค่มาทักเราก็คิดว่าเขามารักเราแล้วนะคะบางครั้ง หลายๆคนเป็นแบบนี้เยอะมากค่ะแล้วสุดท้ายพอเขาหายไปก็เหมือนกับโลกทั้งใบนี้ล่มสลาย เหมือนโลกของฉันทั้งใบล่มสลายเขา จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรกับเราจริงจังตั้งแต่แรกบางครั้งเราก็คิดไปเองเพราะอะไรคะเพราะเราขาดความรักค่ะโหยหาความรักพอมีคนที่ดีๆเข้ามาพูดดีๆกับเราเราก็คิดไปถึงไหนตอนไหนเพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนแบบนั้นนะคะมีสตินิดนึงอย่าอย่าไปให้ความรักกับใครเร็วเกินไปถึงแม้ว่าเราจะโหยหาความรักแค่ไหนนะคะ มันต้องมีสักคนนะคะต้องใช้เวลานิดนึงอย่าไปให้อย่าไปเชื่อใครมากเกินไปอย่าไปให้ใจใครเร็วเกินไปวันสองวันความรักมันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วค่ะคนมันมันต้องมากกว่าสองวัน <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นโอเค <laughs> โอเคข้อที่สองค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ข้อที่สองก็คือ คนที่ไม่ได้ภาษา สังเกตไหมคะว่า สังเกตเลยส่วนใหญ่แล้วไอ้พวกสแกมเมอร์ พวกที่ต้องการมาหลอกคุณเนี่ย มันจะเลือกนะคะคนที่ไม่ได้ภาษาค่ะ เพราะอะไรคนไม่ได้ภาษาก็ไม่รู้อะไรไม่กล้าเปิดกล้องเพราะมันรู้อยู่แล้วว่า มันต้องไม่ต้องการเปิดกล้องเพราะมันไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่คนในรูป นะคะมันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาจ้องจะมาหลอกคุณแต่ว่ามันเลือกคนที่ไม่ได้ภาษาเพราะอะไรคะเพราะว่าคนไม่ได้ภาษาส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่กล้าเปิดกล้อง จะใช้แอปแปลไปแปลมาอย่างเงี้ยแล้วแล้วส่วนใหญ่นะคะไอ้พวกฝรั่งไอ้พวกสแกมเมอร์ที่มันจะมาหลอกเนี่ยมันก็จะแปลภาษามาให้คุณแล้วคุณก็สบายเลยโอ้โหอ่านภาษาไทยสบายฉันไม่ต้องใช้แอปแปลฉันไม่ต้องคิดอะไรมากโอ้คุยสบายเลยภาษาไม่ต้องเรียนก็ได้คุยกันรู้เรื่องใช่ไหมพวกนี้มันฉลาดค่ะ มันจะหลอกคุณมันต้องฉลาดกว่าคุณ <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ภาษาถ้าคุณเข้ามาในสายฝอคุณมีสิทธิ์อยู่ในประเภทที่โดนหลอกง่ายมากเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้ามาแล้วอย่าเป็นคนที่ ขี้เกียจอย่าเป็นคนที่โอ้โหฉันไม่สนใจอะไรฉันโอ้โหอยากได้อยากได้อยากได้แต่ภาษาไม่เรียนรู้ไม่เคยพัฒนาเรื่องภาษา คุณก็มีสิทธิ์โดนหลอก โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาแล้วฝึกฝนเรื่องภาษาไม่มีใครมาหลอกคุณได้หรอกค่ะถ้าคุณรู้ภาษาคุณเรียนรู้คุณเข้าไปดูคลิปคนโน้นคนนี้ มันจะเป็น เกราะป้องกันเป็นวัคซีน ให้คุณนะคะไม่โดนหลอกง่ายๆโอเค คนประเภทที่สามคนที่ เห็นแก่ ได้เห็นแก่เงิน เห็นแก่เงินแล้วพูดอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนโดนสแกมเมอร์หลอกนะคะหรือว่าโดนฝรั่งทั่วๆไปที่มันเข้ามาหาผลประโยชน์หลอกเพราะอะไรว่าเพราะอะไรเพราะเอาเงินมาล่อค่ะเอาเงินมาล่อนะคะส่วนใหญ่ไอ้พวกสแกมเมอร์นี่เอาเงินมาล่อมันจะจะให้เราก่อนมันเหมือนทำเหมือนจะให้เราก่อนอย่างเช่นส่งโน่นส่งนี่มาให้นะคะ อย่างเช่นโอ้ส่ง ไอโฟน ส่งกระเป๋าหลุยส่งรองเท้าส่งโอ้โหทุกอย่างแบรนด์เนมหมดเลย แล้วก็สรุปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาส่งมามูลค่าเป็นแสนนะคะบางคนก็บอกว่าส่งเงินมาให้ ส่งเงินมาให้อยู่ในกล่องสมบัตินะคะส่งมาเป็น โอ้โหห้าล้านสิบล้านนะคะแล้วคุณก็เสียภาษีแค่ ห้าหกหมื่น ได้เงินห้าล้านเอาไหมคะเอาเพราะอะไรเพราะเราไปคิดอยากได้มากเกินไปเราไปเห็นแก่ได้มากเกินไปเราไม่ใช้สติว่าใครที่ไหนรู้จักกันไม่กี่วันหน้าตายังไม่เคยเห็นเสียงยังไม่เคยได้ยินเขาจะมาให้เงินคุณง่ายๆนะคะเพราะนี่คือความโลภ ของคุณ ความโลภ มันก็เลยทำให้คุณเสียเงินและก็โดนหลอกง่ายมากสังเกตไหมคะว่าคนที่ คนที่ออกข่าวนะคะ คนที่โดนหลอกที่ว่าโอนเงินให้ฝรั่งอย่างอย่างวันก่อนนะที่อ่านใครเอามาโพสต์นะ โดนหลอกไปล้านโอนไปล้านหกนะคะโอนไปให้ฝรั่งไปล้านหกแล้วถามจริงๆว่า โอ้โหเขาเงินเยอะขนาดนั้นนะไม่มีสติคิดเลยเหรอว่า เขาจะหลอก หน้าตายังไม่เคยเห็นตัวยังไม่เคยเจอ เขาเชื่อได้ยังไงอ่ะ เขาสามารถโอนเงินมาให้คนที่ไม่เคยเจอหน้าเจอตาล้านหกแสน นะคะ เห็นไหมคะ พอไอ้พวกเนี้ยพอมันรู้ว่าคุณมีเงินพอมันรู้ว่าคุณหลอกได้โอ้โหมันจะ มันทำทุกอย่างเพื่อให้คุณหลงรักมันนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็หลอกคุณนะคะถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นคนที่ เห็นแก่ได้เห็นแก่เงินเห็นแก่สิ่งของต่างๆที่เขาส่งมาให้นะคะ โดยที่ไม่ใช้สติคิดหนึ่งคิดนิดหนึ่งว่า มันจะจริงไหม นะคะ เราจะบอกให้เป็นความรู้นะคะว่า สิ่งคนที่บอกว่า ส่งเงินมาในกล่องส่งเงินสดมาในกล่องและส่งกล่องมาให้ดู มันไม่มีทางเป็นไปไม่ได้นะคะเงินจะส่งข้ามประเทศขึ้นเครื่องบินมา มันผิดกฎหมายค่ะเขาต้องเอ็กซเรย์ก่อนที่จะส่งบริษัทไหนเขาไม่รับค่ะบริษัทที่เขารับก็ต้องเอ็กซเรย์ก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง นะคะเขาไม่สามารถส่งเงินเป็นกล่องๆผ่านไปอีกประเทศหนึ่งได้มันผิดกฎหมายค่ะไม่ได้ค่ะ แอบสอดมาสักนะคะร้อยสองร้อยแอบสอดมาในกล่องอื่นๆได้แต่โอ้เป็นกล่องสมบัติเลยเป็นเงินเป็นสิบสิบล้าน ไม่ได้ค่ะไม่มีทางค่ะไม่มีความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ค่ะ แล้วอย่างที่เขาส่งเป็น บินนะคะบินที่ เหมือนกับอะไรเขาเรียกว่าใบเสร็จที่ว่าโอ้ฉันส่งให้เธอแล้วนะคนรับชื่อนี้คนส่งชื่อนี้อันนี้คือ เป็น Photoshop มันทำปลอมมาทั้งสิ้นค่ะนะจำไว้ใครที่ยังไม่รู้ รู้ไว้เลยมันปลอมทั้งสิ้นทุกอย่างมันทำให้คุณหลงเชื่อว่าเขาส่งมาแล้วแต่เขาไม่ได้ส่งอะไรหรอกค่ะ ไม่ส่งอะไรเลยนะคะแค่ปลอมให้คุณเห็นว่าแล้วก็มีคนโทรมาหาคุณ ว่า คนนี้คนนี้เขาส่งอันนี้นี่มาตั้งเสียภาษีเท่านี้ นี่คือ ทางที่มันจะได้เงินจากคุณถ้าคุณเชื่อและคุณไปเสีย นั่นแหละค่ะคุณโดนหลอกแล้วไม่มีอะไร ส่งมาให้คุณหรอกโอเคข้อที่สี่ อันนี้จะมันโยงกับข้อที่หนึ่งนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ เชื่อคนง่ายรักคนง่ายพอ เรียกอะไรพอคนคนเราเนี่ย พอเขามาหวานคำหวานนะคะพอเขามาหวานคำหวาน จากที่เราเนี่ย เป็นคนที่คิดว่า ไม่ละชีวิตนี้ฉันจะไม่ฉันจะไม่รักใครอีกเด็ดขาดฉันจะรักใครไม่ได้แล้วฉันปิดประตูตายนะคะ ปิดประตูตายฉันไม่เปิดใจให้ใครแล้วแต่พอวันหนึ่งนะคะคุณมาเจอคนที่ เขาเรียกว่านักต้มตุ๋นมืออาชีพ มืออาชีพค่ะเพราะมันไม่มืออาชีพมันไม่หลอกเงินคนเป็นไม่รู้ กี่ร้อยล้านนะคะเดือนเดือนมันได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะคนขนาดไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินที่จะเอาไปให้เขาส่งไปให้โอนไปให้ ยังต้องไปยืมยังต้องไปขอยืมคนโน้นคนนี้ แล้วไอ้สแกมนะคะ มันก็ยังเขียนมาให้คุณถ้าคุณไม่มีไปยืมคนนั้นคนนี้มาก่อน ต้องคุณต้อง ฉันส่งของไว้คุณแล้วคุณต้องไปเอานะคะ